วันนี้ผมพาไปยังค่ายเนินวงเมืองจันทบุรี ซึ่งจะมีวัดเก่าแก่อยู่ในพื้นที่ นั่นก็คือวัดโยธานิมิต วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่อายุเกือบ สองร้อย ปี สร้างในสมัยรัชกาลที่ สาม มีหลักฐานภาพเก่าของอุโบสถและเจดีย์ประธาน ซึ่งปัจจุบันอุโบสถได้รับการบูรณะแล้ว และยังหลงเหลือซากกำแพงแก้วอยู่ล้อมรอบ ภายในอุโบสถมีแผ่นจารึกอยู่ที่ผนังด้านหน้าพระประธาน เนื้อความระบุไว้ว่า ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ้าพระยาพระคลังว่าที่พระสมุหกลาโหม ให้สร้างป้อมที่ปากน้ำแหลมสิงห์ฝั่งตะวันออกหนึ่งป้อม ส่วนป้อมเก่าให้ทำการซ่อมแซม รวมถึงสร้างป้อมปราการบริเวณเนินวง แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด จากนั้นได้ร่วมกันสร้างวัดโยธานิมิต ใช้เวลาอีกสี่เดือนจึงแล้วเสร็จ